พอแล้วมึงจะมาลาคลิปกูทำเหี้ยเหรอไอ้สัส
มีอะไรทำอ่ะข้างล่างข้างล่างไม่บวกอ่ะ
ไอ้เหี้ย
วัวเข้าตัวแล้ว
สวยไปถ่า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 ยเดินเดินเยอะๆเดินเยอะๆเดินเยอะ
เอาเวิร์กอยู่
เฮ้ยอีโวกมาตีกูดิอยากโดนตีวะโอ้โหคอเวิร์กก็มาสิบแปดสิบแปดวิไม่โดดสิบแปดวิไม่โดดสิบแปดวิไม่โดด
ตาโดน ตามีมานาตามีมานา
สวยต้าต้าเล่นเป็น
อืมอุ้ยตาเล่นเป็น
โอ้โดนไซเลน
โอ้โดนใบ
ไล่ไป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  เดี๋ยวเอาไซเลนต่อ เอ้าไอ้เหี้ยสวย
ล่างอยู่สอง ฆ่าเยี่ยเฟกเตอร์เลย
เฮ้ยกูไม่มีไม่มีอะไรแล้วไม่มีอะไรแล้วหมดทุกอย่างแล้ว
เตอร์ตายนะ ตาเล่นไม่เป็นเลยตาตาสวยตาอีกทีนึง
ไปคอเวิร์กคอเวิร์กไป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 ต้า
นี่นี่ตายอยู่นี่
ไอ้โดนโจ
รีบปิดรีบปิด
อยู่นี่นี่นี่
ไอ้เหี้ย skill ไอ้เหี้ยไอ้เหี้ยนี่อย่างแรงอ่ะไอ้เหี้ย
ก็ไปต่อ
เฮ้ยไปไปต่อดิไปต่อดิก็
ก็ไปต่อดิเอาพัดดูบนด้วยมาปะ
เจนหายเป็นเจนหายวาไปเลย
โอ้โดดไปได้
ไหวปะ
ลึกสุดใจ
จริง
สี่คน
เหี้ยตาลึกชิบหายเลยสัตว์
<laughs> ลึกสุดใจลึกสุดใจ
เหี้ยตาลึกเกินไอ้สัตว์
ลึกสุด สิบสามวิมีวับอะ
ไม่ใช่มีเฟนที่
มันไกลเกินอะกูโดดไม่ถึงเลย
ไม่เฟนมีเฟนที่ระหว่างกลางไอ้เหี้ย
เอาเซนเซอร์
เฮ้ยสวย
ไล่ไปไล่ไปสวย
ไอ้ไบร์ทสวย โอ้โหต้ามึงหิวจังวะน้อง
ไอ้ใบตามไอ้ใบตาม
เฮ้ยมีไบร์ทวะ
ในบอร์ดเหี้ยเต็มเลย
อืมปวดโคตรเยอะ
เออไอ้เหี้ยมันเป็นวอร์ดควยวอร์ดดักกูไอ้เหี้ย
อุ้ยแม่เหี้ย
ใบไม่เชียร์กูมา
ไอ้ไปฟาร์มไหม
ใบไม่เชียร์กูมา ไปเดี๋ยวกูโดด
เสร็จไอเต้หมดอย่างงี้
หายหมด <laughs> เยี่ยมมาไปเยี่ยมมึงขึ้นแบกเลยก็ได้เดี๋ยวขึ้นไปฮะ
ขึ้นแบกไปเลยเออเดี๋ยวเต้ขึ้นเดี๋ยวเต้เนี่ย
เฮ้ยตาโดน
ช่วยไม่ได้นะทางนั้นอะ
ตากลางปะ
เฮ้ย ตาย ปล่อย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  <coughs> ระวังตายนะเว้ยต้ามันอยู่เยอะนะ สามตัว
ไอ้ไม่โดนเฮ้ย
ถอยแล้ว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  กระโดดเลย
ไปโดนแปลว่า ไปโดนแปลว่า
เพราะว่าตาเราก็ไปเลย
บนโดนอ่ะ
โดนอะไรไม่โดน มีท่อเจ็บ
หายตัว
นี่นะครับมีไอเทมที่โหดที่สุด
อุ้ยใส่เล่นเลยข้างล่าง
ไอ้ตาโดนไอ้ตาโดน
ไอ้ต้าโดน
<laughs> บนโดน
อย่ามาเท่าออบเจกต์
ไม่มันไม่มีมันไม่มีใส่เลยแล้วไปเอาดิ
แปลดีแปลว่า
ไปโชคดีไปรัก
เออแปลดีแปลว่าตายไปเลย
เออแกไอ้เหี้ยนี่อีกแก
เดินตาย
ตายไม่หยุดเลยปะเพื่อนกู
ไอ้เหี้ยหาตะกูสี่ตัวไอ้สัส
ต้า
ไปอย่างแรงเหี้ย damage เท่าไหร่นะ
แบกดิต้า
กูคิดว่าเป็นอย่างนั้น
หวานเยอะใช่ป่ะหวานในเลนอ่ะ
เออมันไม่ค่อย aggressive มากนะมีแต่เฮียท่าเข้าไปตายเองไงจ๊ะ
นี่ไง
ไอ้ตาเอาอีกแล้ว
<laughs> นี่ไง
ตา
คิวก็เดินขึ้นไป
พูดไม่ต้องขัง
ตาจะตาไหนมา
พูดไม่ต้องขังเขา
กูดันตีไปละ
หายตัวอีกเด็กเหี้ย
เฮ้ย
เอามึงแล้วกันในเด็กเหี้ย
อย่าเอากูมากๆไปช่วยต้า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 
ต้าไปต่อต้าไปต่อต้าไปต่อ เฮ้ยไปกดอูไปแล้วไปมีขัดปะขัดปะ
ลามมาไปแล้วต้าลามมาไปแล้ว เฮ้ย โอ้ชาเลน โดนโดน อี พี มานาหมดมานาหมดโดน อี พี
กูโดนใบอีกรอบกูโดนใบอีกรอบมีโลตัสปะ
ไม่มีไม่มีไม่มีโดน อี พี มานากูหมด
ไม่มานาไม่มานาไม่มานา
เฮ้ย
<coughs> ชิบหายแล้ว
ช่วยช่วยช่วยพัดใหญ่มาตายเออ
โอ้กูไม่อยู่ไอ้เหี้ย
เอานภัสมันเอานภัสอยู่
ยังไม่มีสับอ่ะ
โอ้สโลโดนมีด ปูมขึ้นไปเลย
แต่มีหวานนะเต้
ไอ้เหี้ยเปกเตอร์มันหนักเลยไอ้เหี้ยตาก็ทำเหี้ยไม่ได้อีกไอ้เหี้ย
เอา
กูทำเหี้ยดีไอ้หัด
อย่าพูด
ไอ้เหี้ยตาน้ำลายยืดวิ่งไปวิ่งมาไอ้เหี้ย
<laughs> มึงอย่าพูดความจ่ริง
แย ชนคลิปแย่
บัตเตอร์ไฟอะไรไอ้เหี้ยเนี่ย ฆ่ายากอะ เฮ้ยสวยไหมจับคลิป <laughs> แบก
เฮ้ยกับคลิป โคตรจังไรอ่ะเหี้ย
แล้วก็พอตาพุงหมากดกงใส่
เออแล้วต้าทำอะไรไม่ได้แล้ว
อืม
เข้ามาดิคุยแล้วไม่ถึงด้วยเอ้ย
นี่ไงนี่ไง solo queue
ไอ้ต้าเล่นเป็น
มีแค่นี้ไหม
โอ้ดัดมันตายแล้วมันตายแล้วมันมีจิต
ไปแล้วไอ้เหี้ย
นี่มีที่เจอ
โอ้ยอย่าไปชนกู อื้อหือเอิมงอมีบาดปะเอิมงอมีบาดปะไม่มีมั้งไอสัตว์ไปชนเขางั้น่
ไอ้เหี้ยตัวมันโง ไอ้เหี้ย
แล้วไปแต่ละที่นะ
แล้วก็ ไปละ
เอาละเอาละ
ปองแป๊บ
เฮ้ยเอาทำไมมันไม่ ทำไมอันติมันไม่มันไม่ยิงอะ
เอาเหี้ยนี่ดิเอาเอาโหลดไอ้เหี้ยนี่เลยเต้มา
จริงเหรอ ไหวเหรอ
เร็วดิ โอ้ยเหี้ยไม่ทันแล้วหัด
ไม่ไหว
ไม่ถ้าเกิดมาแชร์สามคนทีแรกไอ้ต้าเลือดไม่เหลือไม่เหลือแค่นี้แล้ว
ไอ้เหี้ยนั่นมันยังไม่ไอ้เหี้ยนั่นมันยังไม่มาเลย
ตาย <laughs> ตายหมดไอ้เหี้ย
แชร์สามคนนี้อะไรมันยังไม่เดินมาเลยมีเด็กกูกับไอ้ต้าสองคน กรีดกรีดดิ กรีด โอ้ยมึงโง่ปะเนี่ย
เอาไว้มันไปเที่ยวในป่าอียาอียาโยตรงนั้นก็แควงแง่งตรงนั้นก็แง่งแง่ง
คนเดียวฆ่าแน่นอน เฮกได้ก็ตาย
มันมีบิงโอ้โหอีชาแมนบิง
yes sir ต้า
เนี่ยบิง
นั่นแหละความลับของมันเว้ยถ้าไม่มี skill ขาดกูนะ
เฮ้ย
เอา พัด ตายแล้วเฮียนั่นตายแล้ว เอาเอาดิเอาดิเอามามึงมาสู้กูดิมา มาดิมาดิ มาดิเอามาดิ
ทันปะ
ไม่ดิอุ้ยสวยเฮกดิ
อุ้ย
แบบ
นี่แหละไอ้เหี้ยเต้
หืม
ไอ้เหี้ยต้าที่คุณจะเป็นอย่างนี้แหละแค่แบบไม่ใช่แบบเออ ตาสัตว์เดวิบอร์ดเดวิแบร์
ที่กลาง
โอ้ยตาลึกเกินมาอยู่โอ้ โอ้ ยาเพื่อนกูโดนหอก
เอเดฟเก็บโซล เอเดฟวับเอเดฟวับ
เฮ้ยมีไงช่วยนะ
เอเดฟวับ
โอ้ยโอ้ยโอ้ย โอ้ยเฮียไปโดน ไม่ไหวแล้วสัตว์ตายทีขอร้องเฮ้ย
รอแบบ
เอ้ามีไฟเหรอเอ้า
เอ้า
เอ้า
ไม่มีไฟเหรอ
ไม่มีหนึ่งวิ
โอ้
อ๋อวอร์มเดินด้วย
ก็ยี่สิบสามเล่นแครี่ไปดิ
เออกูไปไปทับสี่ดิ
เออเร็วเร็วเร็วมันจะเล่นแครี่วะ
กดรูบิกกันอะยี่สิบสามได้รูบิก
เอ้ยอะไรยิบทำไมยิบสามยิบรูบิกอะ
เฮ้ยมิดไปไหนวะ
ไอ้สมองแตกเอ้ยดูไอ้เหี้ยรูบิกดิมันจะเอาเหรอเฮ้ยมันจะเอาวะน่ะยี่สิบสามกูจะเอาแล้วไอ้เหี้ยช่วยมันหน่อยดิลูกกูมาตีไอ้เหี้ยนี่ละครับเตะคม
<laughs> ฮุกไม่ให้โดนฮุกไม่ได้โดนฆ่า
วอ
เนี่ย ไม่สูตรเว้ย
โยนกูมาหาพ่อไงสัตว์
น่าน่ายกไว้เฉยๆอุ้ย double damage เป็นไงล่ะมึง
โอ้ไบอย่างงี้สวยเลยไบ ไบอย่างงี้สวยเลยไบอย่างงี้แบกเลย
แบกจัด
แบ็คไปดิ
<coughs> วิ่งอยู่ไปวิ่งอยู่อุ้ยสวย แต่ไปเล่นกด บี เค บี
โอ้ยเหี้ย
ไอ้ไปเล่นกด บี เค บี พีท
ได้ได้อยู่ได้อยู่ได้อยู่อุ้ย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 ตีกูอุ้ย ผมไม่ได้อยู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 ่
ไอ้ไปเล่นกด บีเค บีไปเล่นกด บี เคบี
ไม่เป็นไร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 ลืมกด
ไปเล่นกดบี
บีเค
เคบี
บี หน่อย
เฮ้ยออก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 
เซราฟินได้ได้สองอติอ่ะถอยมานิดนึงอ่ะอุ้ย
เฮ้ยแบ็คหัว
สวย บี เค อุ้ยสวยไบแบก <coughs> เออตายไปดิ
เอาเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
บายกันไม่หยุดบายกันไม่หยุด
มีหวัดหิวกูมีหวัดหิว
ไอพีทสวย โอ้นี่นึงมีสับ
ที่ใบเลือดเต็ม
พี่ไบเบ็ดกูเป็นขี้เลยบิง
แล้วกูทำเหี้ยแล้วได้เบ็ดเบ็ดพ่อเบ็ด
ไอ้ไบมีรีเฟซ
หนีกูแบบไม่
แม่มึงไง
ไอ้ไบมีรีเฟซ
ช่วยอะไรเลย
กูเพิ่งมีมาเมื่อกี้ควายได้
ไอ้ไบมีรีเฟซ
โอ
หี
ยืนเบ็ด
้ไบเอาดิ
เรือเต็มแล้วกูเข้าไปกูช่วยอะไรมึงไงไอ้เหี้ยไอ้โง่ไอ้สัตว์เจ็ดแม่ปัญญาอ่อน
อ่าเนี่ย
อุ้ยสวยสัตว์
อืมอย่างเงี้ยสวยเลย
กัดต่อ เอาไป
เอา
<laughs>
โอ้แล้วพักกูโดนเปียไกลจัด
คมเลยเต้ ไอ้คมเลยเต้
กูนึกว่าจะไม่กดไอ้เหี้ยกูเลยฮุกเลยสัตว์
หมดแล้วไอ้เหี้ย
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
ไม่ได้เล่นแล้วไม่ได้ใช้แล้วถ้าไม่ได้กดเมื่อกี้
<laughs> เฮ้ย เอาสวยดิอย่างงี้ ติวเข้าเหรอติวเข้าเหรอมาดิลุย แทงดิแทงให้เพื่อนกูดิ
เฮ้ย
ตายมันตายไปดิ
โอ้ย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 
เฮ้ยเปียเปีย
<laughs>
ไอ้เหี้ยไอ้เหี้ยบีเอส มึงออกมาตอนไหนอะไอ้สัส
Solo queue
เดินทำอะไรเยอะแยะวะ
ใช่ตายแล้วไป
ไปของดิ ของดิ
สวยไป ครั้งครั้งครั้งสวยนั่นแหละเพื่อน นั่นแหละสวยไป
ต่อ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 
แบก ตัวเดียวกันไหมตัวเดียวกัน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  เออ
ย้ายนภัสตายนะ
อย่าให้พัดตายพ่อมึงไอ้เหี้ย
เต้
เฮ้ยสวยนะพัด
กูกลับบ้านแล้วนะเพื่อน พันไม่วับไม่วิ่งกลับมา
เออ บิงก็บิงก็ไม่มี damage ดิเฮียเอาบิงมาพี่เลย
มีก็รอดแล้ว เต้มาดิเต้เต้มันหลุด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 
สวยเพื่อน มาตีนั่นแหละ
โอ้ยสัตว์
อุ้ยสวยไล่ไปไล่ไป
กูต้องอัพ
เออความเร็วจัด เฮ้ย
หายหายกลางหาย
ไม่พักมา เต้เก็บหลุดเลยใช่ปะ
ชุดหายชุดหาย
เก็บแล้วเก็บแล้วเก็บแล้วเฮ้ย เวอร์เกินเวอร์เกินวงเวอร์เกิน
สโลให้สโลกูมีหกกันนะ
มันได้รูอีกแล้วอ่ะ
เฮ้ยนภัส
ฮาร์ด
วันนี้น้องเป็นไรเนี่ยน้อง
เล่นเป็นปะเนี่ย
วันนี้น้องดวงไม่ดีเลยนะเล่นเป็นไม่ได้มิดอ่ะ
เอามาดิ
ไปดิไปดิกูไปอยู่กูไปอยู่ เอ้า
โอ้ยจะบังกูหาแม่มึงไงไอ้เหี้ย
มึงจะเสื้อหลบเสื้อหลบปักลงพิษปักลง
เฮ้ย เตะ
ปักวับปักวับ
พิษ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  อ้าวอย่างนี้ก็เยี่ยมเลยดิ
โอ้ย
กูชอบเลยอย่างเงี้ย
สวยดิ
ไอพี่ได้ damage มาสิบไอสัตว์
โอ้โห ตีทิ้งแม่งเลย
เยี่ยมมากเลย
เฮ้ยนภัสมึงทำอะไรของมึงอ่ะ
เก็บเลยเฮีย
มากเลยรูนเทดิ
<laughs>
ต่อหน้าต่อตา
แม่งเกิดตรงหน้า
โอ้ยยี่นภัสเปรี้ยวจัดไอ้เหี้ย
เฮ้ยพัด
ไปไหวแบก ไปออกมาตีกงดิน้อง
โอ้ยไอ้เหี้ยนภัส
เอามันแบกอย่างวะ
ไอ้เหี้ยนภัสมันเปรี้ยวเกินเลยมันโหดจัดเลย
เฮ้ยเฮ้ยลุ้นเกิดโอ้ย
โอ้ยอะไรของแม่งวะหน้าไอ้สัตว์
ไปฮุกดิไปไปฮุกดิไปไปฮุกดิ
กูพ่อไงไอ้สัตว์อุ้ยรู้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 
เฮ้ยลุ้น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 
ไอ้กบไอ้กบอันนี้
เฮ้ยลุ้นบนปะลุ้นบนปะมึงว่าลุ้นบนปะ
เนี่ยลุนบน
โอ้ยลุนบอลลุนบอลลุนบอลซีเอ็มเก็บ
เฮ้ยได้เร็ว
ซีเอ็มเก็บไปแล้วจะไม่ซีเอ็มไม่เก็บไว้สัตว์
เกี่ยวกระดาษพ่อ
พี่ไบร์ทหน้าหีไอ้ไบร์ทฮุกดิมีฮุกปะ
แล้วเมื่อกี้เก็บระดับพ่อเลย
ฮุกแม่งเลยเฮีย
โอ้ยไม่ทันแล้วคลิปเยอะไอ้สัตว์ หลบกูจะเกิด โอ้ยคอมโอ้โหไม่ได้เฮียอะไรเลยแม่
โอ้ โอ้กูโดนทุกอย่างโซเวนเดินมาทุบกู
โอ้โหไอ้เชี่ยนภัสบังเชี่ยบิงมาบังกูเลยดูดิ โอ้แพ้แล้วไอ้สัตว์จีจีเฮีย
เออ
แต่ว่าจังหวะได้ปะล่ะ
ไอพี่โดน
เฮ้ยพี่โดนโอ้โหเฮีย
เฮ้ยมีใครวะมีใครมีใครว้าปะมีใครว้าปะ
ไม่ได้แดก
ไม่วับไม่วับไม่วับ
นี่โดนสับไปดิโดนสับไปดิ
เฮ้ย
โซโลคิวหรือเปล่าโซโล
โอ้จบเลยอย่างงี้
ไบร์ทหาฮุกดิเดี๋ยวกูวิ่งตามกูไม่วิ่งวิ่งเข้าละกูรอมึงเนี่ยเฮ้ย
เฮ้ยไปเอาดิ
โอ้ยสุด
สุดเนี่ยสุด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 เอาเลย
เฮ้ยเซเว่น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 
เอาไม่เอาสุดอะ
ไม่ทันแล้วกูมาเซเว่นแล้วไอ้เฮีย
ไบร์ทมันตัวมันใหญ่ไปเพื่อน
แม้มันบี เค บี บีเค
ถอยแล้ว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 ถอยเลยถอยเลยเอ้ยนภัสอย่าบอกกู
บี
โอ้โหกูนึกว่าอยู่คนเดียวไอ้เฮีย
ทำไม ไม่เอาสุดอะ
ไอ้เหี้ย
นึกว่า damage พอไอ้สัตว์
เฮ้ยเอโดนเอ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  เออโทษทีนะครับอ้าว เฮ้ย แอล ซี อยู่บน แอล ซี อยู่บน แอล ซี อยู่สามเหลี่ยม
ไม่สามเหลี่ยมเหรอ
อืมสามเหลี่ยมเราอะ นี่ไงมาละ
อุ้ย
นี่ไงมาละ
แต่บอกสามเหลี่ยม
อ่ะกูเห็นมันอยู่สามเหลี่ยม
อะไรละ ไอ้เหี้ยเฮ้ยไม่งั้นไม่ไม่งั้นไอ้นี่เหรอเว้ย
เอา
โอ้ยเฮียติดไอ้ไงสัตว์เอ้ย
แล้วมึงจะฮุกกูทำไมเล่าน้อง เฮ้ย ไอ้ยไปฮุกโดน
ผิวเหลือเกินนะไอ้สัตว์ไอ้หน้าหีนี่เฮีย
ที่ไปโคตรแม่นเมื่อกี้ไอ้สัตว์เต็มเต็มเลย
พวกโดนฟัดอะเต็มเต็มเลยเฮีย
คอกเลยฮ่าฮ่าอันติเลย เหี้ยติดไม่ได้เอ้ยแบ็คแบ็ค
แบกแบกแบกอันนี้แบกจริงอันนี้แบกจริง
อันนี้แบกอันนี้แบกอันนี้แบกถ้ามึงฮุกบักโดนอ่ะแล้วมึงใบ้อ่ะมันตายเว้ย
อ่ะเรารอดูดิรอดูดิ
เฮ้ยฮุกตอนนี้ตอนนี้ฮุกเลย โอ้ย
สวยไหมมองทางนี้
เฮ้ย
อื้อ
ไม่งั้นเหี้ยผีไม่ตายเลย
ผมมันทะลุ บีเค
โอ้โหไอ้สัตว์แม่มันกว่ามันจะลอยมาอะไร
บี
ยืนมองอยู่เฮีย
เฮีย
เออมันมันฮุกมันออกเลยไหม
อย่ากูมองมึงอยู่เฮีย
ไอ้เหี้ยมึงมึงมึงอย่ามึงอย่าฮอก
กูเล็งอยู่ไงสัตว์กูเล็งอยู่ไงเฮีย
อย่าฮอกแค่ตัวดิวะไอ้เหี้ยก็เพื่อนก็ดูอยู่ไอ้เหี้ย สวยไหมน้องแบกมาก
อ่ะเป็นเร็วอ่ะกูไปลอยแล้วกูลอยแล้วเอาคุยแล้วดิ
เฮียเฮียใบสแปมเพื่อนตาย
เอาโอ้โหโคตรแบกไอ้เหี้ยแบกมาก
เฮ้ยกูลอยไปไหนเนี่ยมึงดูดิเฮีย
ขวาขวาขวา
แฟร์แฟร์
แฟร์ดิไบแฟร์ดิแฟร์มึงอะแฟร์
ขวาขวาไป
บินไปดิไปบินไปดิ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 น้องบินไปดิ
มึงอะแฟร์มึงอะ
บินไปดิบินไปดิ
เออนั่นแหละนี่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  โอ้ย
มันบินมันบังคับยังไงวะไอ้บินอะไอ้บินมันบังคับยังไงวะ
มึงก็ มึงก็เห็นมันอยู่ไอ้
เฮ้ยได้พัดได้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 
ไม่ได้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 
ตอน ตอนมึงบินมึงก็เห็นมันอยู่
ไหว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 บาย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 พัด
กิ๊ด
เฮ้ยเอาสิ ไป
ตาย
เฮ้ยบอกอยู่ว่าไม่ได้
แล้ว
ไปแล้ว
ทุเรศทุเรศมากอะทุเรศมากอะ
ไปแล้วสโลก่อนไปแล้วมันมาแล้วไอ้เหี้ยกดกงก่อนว่าไปแล้วไปก่อนแล้
ไปอะวิ่งไปวิ่งวิ่งวิ่ง
ว
skill skill charge skill charge
บินบินบินหนีบินหนีบินหนี
ไปบินแล้วบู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 เฮ้ยหลบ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 บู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 
เออ
ฮุกออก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 
บู บูบูบูไปแล้ว มาแล้วจ้า
โอ้ยเหี้ยคอกูเฮืองไอ้สัส
นี่ไอ้โคตรโยนอะ
เหี้ยปล่อยปล่อยเหี้ยแล้วพอตายตัวเองก็บินไปไหนไม่รู้
เฮ้ยนภัสนภัสคนเดียวนี่นะคนเดียวนี่นภัสนี่
คนเดียวก็เหี้ยแล้ว
ไม่ใช่คนเดียว
โอ
มึงเห็นตัวแล้วนะ
ละไม่ใช่คนเดียวละ
้ยเฮีย
คนเดียวคนเดียว
ไม่ใช่คนเดียวละ
อีกแล้วอ่ะมึง
ตาตามึงบอดไปเนี่ย
คนเบ็ดอะ
ตามึงบอด
มึงเอาอีกแล้วอ่ะ
ไม่ใช่คนเดียวละ
ไปทาง
ถ้าไอ้ใบใบทันนะไอ้สัตว์มึงไม่ได้เล่นอย่างนี้หรอกไอ้เหี้ย
ก็มันใบไม่ทันไงเฮีย
เล่นกูแค่สโลแฮนด์ไอ้เหี้ย
อุ้ยครึ่งหลอดครึ่งหลอดครึ่งหลอดเอาไปก่อนเซเว่น
เอาแม่งดิรอพ่อมึงเหรอไอ้สัตว์
ใบโคตรมั่วเลย
โอ้โดนคอย
เฮ้ยปักตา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 ย
เฮ้ยโดนดูเอล พีท
โอ้นภัสโดนเวลอยู่แล้วเฮีย
เฮ้ยนภัสไม่ตายเหรอเมื่อกี้
บายมา
อ๋อ
มันบายแบ็
ดิ
ไอ้สัตว์
กมาไอ้เฮีย
ตายไม่ตายไม่ตาย
บายบายเหี้ย
มึงไม่เห็นแล้วข้างล่างมีเงินอยู่แล้วมาโดนไฟอีกแล้ว
เฮ้ยนภัส
มันไม่มีมันไม่มี บี เค บี แล้วเซเว่นไม่มี บี เค บี แล้วใครได้ใครได้ใครได้มันหมดทุกอย่างแล้ว บี เค บี เออ
โอ้ยเฮีย
เล่นให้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 
ไล่ไปพี่ไล่ไปเออ
เล่นให้ครับเล่นให้เล่นให้ครับเล่นให้ครับ
เอาเรื่องเชื่อใบแบกมาใบแบกมา
เรื่อง
นี่ถ้าไม่ได้ใบนะไอ้สัตว์
ที่บอกกูพังแล้วเหรอดิ เห็นป่ะเปิดสวยป่ะล่ะ
ชนะไม่นานเลยไอ้เหี้ย
เปิดสวยป่ะล่ะเห็นป่ะล่ะ
วันนี้แล้ว
ไอ้ใบคุ้งให้หน่อยดิ
ใจเย็นเลยยังไม่เกิดเลยเฮีย จะบังกูจะบังกูจะบังกู
โอ้ยโรนิ่ง
ฮุกเลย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 เอา
โอ้ย
โอ้เนี่ยกูว่าแล้วไอ้เฮีย
โอ้
ว่าเหี้ยสัตว์มึงไปอยู่หลังมันเองไอ้เหี้ย
ย
กูจะให้กูเดินไปยังไงเลยไอ้สัตว์
ไปหนึ่งไปหนึ่งกูไปไม่ได้
อ๋อไม่ได้เล่นเลย นี่ทำไมมันโยนนะทุกคนน้อยดีวะ
เอาตีลิงเคน
โยนเฮียอะไรไอ้สัตว์
solo queue
ตายจบจบเฮ้ย
อือ
solo queue ดิกับตาย
อุ้ยโดนเอเอ
ไอ้เหี้ยของเวิร์คโคตรโยน
ไม่งั้น ไม่งั้นไม่ตายนะ
มันได้โคไปยังอ่ะ
ยัง
ไม่รู้
โอเคงั้นกูไปละ
ยังยังกูดูอยู่
กูไปละ นี่ไงเอ้าโอ้โคตรแรง
อุ้ยอู
แบก ถ้าพูดไม่ตัน
อุ้ย อุ้ยพีเอ็ม
แบกเซมแบกมาก
เอ็มมันมาเพื่อการนี้ด้วยว่ะเฮียบิงกระดาฟ้าไอ้สัส
เมื่อกี้ สวยใบแบก
เฮ้ยไปขอไปขอ โอ้มันโคตรแบก
ใครก็ดีจัด
โอ้ยเฮียใครกดไว้ไอ้สัตว์
สวยไหม
พัดลองโดนปัด เฮ้ยนภัส
ไอ้สัส
เออ
โยนแม่ไปตายแล้วกัน
อุ้ยแบ็ค
ตายแล้วมึง เฮ้ยเดี๋ยวพัดตาย
เฮ้ยเหี้ยเท่
ไอโยนกูไว้สัตว์
เหี้ยเหี้ยเท่
กูจะได้สับอยู่แล้วไอ้เฮียไอ้แม่
ม่อนจะกรีดกูวะ เฮ้ยเวอร์เกินเวอร์เกินอันนี้เวอร์เกิน
เฮ้ย เวอร์เกิน สี่วิสองวิสองวิ
เฮ้ยบิงหลบ จับสักตัว ผม เฮ้ยไม่โดนเลย
โอ้โห
หนักสัตว์ ต้องมากันให้
บิงบิงบิงตรงนี้
นี่นี่อยู่นี่อยู่นี่ เนี่ยมันอยู่ตรงเนี้ยเอ้า
มันบิงน้องมันบิงมันบิง
เนี่ยโอ้โหมึงไม่ไอ้เหี้ยเอ้ยกูได้ยินเสียงโซ่ไอ้สัตว์
เฮ้ย
ตายอะไรเนี่ย เก็บเอ้ย
กานาเมซ
อุ้ยี
กดกด skill แบบ
ก็เขาเคิร์ฟไปดิ
กด skill แบบแม่นจัด เฮ้ย
อุ้ย อุ้ย
แบก
โดนโดน curveball ไปดิมึง
เมมอะอย่างเมมอะ
โคตรเมมมาก
โฟกัสอยู่ไอ้เหี้ย
<laughs>
เออสวาบ curveball ดิครับโค้งโค้งเออ
อะไร แล้วกูตายดิอย่างเงี้ย
ไม่ตาย
กูไม่ตาย
โอ้ยโคโน
กดแล้วนะกดแล้วนะ
เคอร์บอล
สัตว์เอ้ยมันไม่ตรงมันไม่ตรงวะไอ้เหี้ยมันเลี้ยวหาแม่มึงอะ
กูไปดันบนนะกูดันบนขึ้นมานะขึ้นขึ้นมาเล่นตรงนี้ได้ปะ
ได้ได้ดันดันดันได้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 เลยดัน
อ่าอีกแล้วดันได้อีกแล้วสัตว์เดี๋ยวกูตายคนเดียวไอ้เหี้ยเจ้าไทยเลนไปดิ
อืม solo queue
เฮ้ยอะไรอ่ะเฮ้ยตายทำไมอ่ะ
ไปตายทำไม ไปตายทำไมแม่มึงอะทีนี้ตายเนี่ยมึงเห็นไหมเนี่ย
เนี่ยไปตายอันนั้น
solo queue เนี่ย
เฮ้ย
ด้าน ทุกอย่าง
อืม
แล้วกูโหดมากกูโหดมาก
ที่มี
อืมไอ้เหี้ยเอ้ย
กูไม่กูไม่ไปดันไหนละ
วอร์ดอยู่นี่บูชเชอร์
กูจะอยู่กับพวกมึงเนี่ยแหละ
มีเบสละใครโดนโคโนเดี๋ยวกูยิงฮะ
ที่มันเล่นยังไงวะไอ้เหี้ยไอ้เหี้ย
โอ้โหโดนโคโนเดี๋ยวกูมีกูกดให้อีเบสไปไง
เรียกไอ้กู
กดเหี้ยอะไรโดนกับมึงเนี่ย อ๋อ น่ายิงให้นภัสวะ
เอาไม่รับบอกวะ
ลืม
เฮ้ยเคิร์ฟเคิร์ฟบอล
ฮะ
เคิร์ฟบอลเออ
ไอ้เหี้ย กูกดกูกดไปตรงเนี้ยแต่มันย้อนได้เหี้ย
โลกโลก
บายมาต้าถอย ที่ระเบิดไม่ได้
โอ้โหไปเลยเหี้ยตา
เออ
เย็นแล้ว เฮ้ยว้าวนภัสนภัสนภัสแบลเลเดอร์ว้าวว้าวสองเลย
ถอยมาหมดเลยครับ
ไปหมดเลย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 
อ้าวโตกูอยู่ไหนอะ
ไซเลนนี่ไงตัวมึงอยู่เนี่ย
เฮ้ย
เรียบร้อยตาหลุดโ
อย่าน้อง
สักอย่าง
สู้
พ
อะไรสักอย่าง
ต้า
อย่าสู้น้อง
ตา เดี๋ยวพี่ดีวะทำอะไรไม่ได้
เอเลเฮียต้าไม่มีบายแค่ซับไอ้สัตว์ถ้าเกิดมึงดูดีๆคือถ้าเราโดนโคโนเดียวก็คือเรามีโอกาสแพ้
อุ้ย
โอเคมีโอกาสชนะละ
แตก อุ้ย
โอเคมันซื้อรีเฟรชไปแล้ว
วันนี้มีวอย หมดทุกอย่าง
มาดิมาดิ
สวยพีทแบกอติพีทกดติดทิ้งด้วยสวย
มาดิ
วิ่งอยู่วิ่งอยู่
เฮ้ย
วอยบายบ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 อย
เฮ้ยวอยวอยวอยกลับไอ้นั่นกลับไอ้นั่นกลับ
ไอพีทวาร์ปเลย
อะไรชื่อ
เอาจ้าเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
อะไรมาตายแล้วเยอะมาตายแล้ว
พาดเอออุ้ย
แต่ละ อุ้ยหลบ
ใครว่าเพื่อนกู
เออ
ใครว่าเพื่อนกู เพื่อนกูไปหมดละ
เฮ้ยเฮียมันใช้กูเพ่เลยสัตว์
มีธงอ่ะเอ้าปากธงอย่างควายอ่ะเอ้ยไม่ควายไอ้เหี้ยนี่ไม่ควายชิบหายแล้ว
เชี่ยมันมันปักใส่มันปักใส่รถไอสัตว์ปักใส่รถ
ยิบ
ต้องซื้อมาดัดแล้ววะไอพีท
โอ้ย
พี่ตอนนี้
ไม่พอ โดนเฮก
พีท มันเลยมาตายหาไปเลยสัตว์ โอ้โหเล่นดีจัด
ไปหานภัสไปหานภัสไปหานภัสเร็วไปหานภัสเร็ว
เฮ้ยมันบายแบ็กไปดีเอ็นดิรอยเฮียเลย
เอ็นมาแบ็คมาแบ็คแบ็คมาเลยเนี่ยแบ็คมาเลย
มันได้แบ็คหมดเลยไปเลยไปเลย
อ่าคิดว่าซอยไม่ตายอยู่ด้วยกันอยู่ด้วยกันหน่อยก็ดีนะ
เอ้าไปทำเฮียคนเดียวอ่ะ
เอาไอ้เฮียไปคนเดียวไอ้สัตว์
ต้องเอ็นละอันนี้ต้องเอ็นละ
ต้องเอ็นของจริงเลยพีท
เป็นยังไงอะไปยังไงอะ
ไม่ตีตัวนี้แล้วก็ข้ามไปเลย
คือคือไปตีเลยคือไปตีคือไปตีเหมือนที่มึงเล่นดอลเจอร์อ่ะ
มึงเคยจำดอยเยอะได้ปะเนี่ยน้อง
ไอ้พีทพีทกูมาอยู่พีทวิ่งอยู่
เฮ้ยมันมามันมาเจอพวกกู
ชิบ
เรียบร้อย
เฮ้ย
หายแล้ว
อุ้ยโอ้โหเอาสองเลย
ชิบหายแล้วช่วยพีทหน่อยช่วยพีทหน่อย
พาจะตายอู้ใหญ่
นภัสนภัสนภัสกูถอยก่อนกูถอยก่อน
พี่จะเป็นตีอันนี้ มึงเดินออกไปหน่อยสิเพื่อนอย่าไปตี
กูไปเลยไม่สน
เอาล้ำเหี้ยมอดิฟาย
กูไปเลยกูไม่สน
พัด
เอ็น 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 ไม่ได้แล้วไม่ได้แล้ว เอ็น เอ็น เอ็นเอ็น
ไอ้เฮียยี่สิบวิเป็นเจนมันทำเฮียอะไรพีทได้ไอ้เฮียให้พีทมันไม่วืนอ่ะ
ถ้ามึงโดนสวับนะไอ้สัตว์
อืม
เฮ้ยเออ
<laughs> ทำอะไรไม่ได้ ทำอะไรไม่ได้
กูจดเอกมาแล้วไม่ต้องห่วงเว้ยสบายใจได้ โอ้สู้ไม่ได้วะเต้เวลหนึ่ง
หายไปครึ่งหลอดทุกตัว
ไม่ไอ้เหี้ยมึงดูเพื่อนเพื่อนร่วมทีมมึงอะไม่มีใครเล่นด้วยเลย
ก็ถูกไอ้ใครจะเล่นกับกูโดนเข็นนะ
เฮ้ยโดน body block โดน
เออ
body block
เรียบร้อยไอ้เหี้ยแมลงสาบตายไปหนึ่ง
สิบสองวิ
อุ้ย
ถ้าบอกไปเลย
ปาดมันดิ
เออกูดูทรงมันอยู่นึง ไปโดนอยู่ ลายไปดิ
โกรธกูโกรธกูสัสเฮ้ย
เฮ้ย โอ้ย ไอพี่รถเข็นเดินจู๊แม่งเลยฮะ
โปกโปกอัพเลยละโปกอัพเลยละกูบอกเลย
อ๋อปรับตำแหน่งใช่ไหม
เฮ้ยเย็ดไม่เหมือนเล่นซับเลยเหี้ยโอ้โหแล้วดูไอเทมนี่มันกำลังจะขึ้นกินเล่นออฟใช่
เริ่มแดกของเต้
ฮะ
ไหม
คิดเยอะไอ้เหี้ยมันเป็นแค่สามจุดห้าเว้ยใจเย็นเราเล่นกันอย่างนี้แล้ว
ไปไปเก็บไปเก็บไปเก็บเลยไปเก็บเลย
แน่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 มีเฟนที่
พี่คลิป ทีเดียวฮิตเออหน่อยเว้ย
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวไอเบเซอร์กูยืนเลยเนี่ย
โทษน้ำจะโทษเดือน ไปหนีไอ้พิษ โอ้โหนิดนึง
โอ้ยอย่าลืมกดติ๊กไอ้เต้
มามามา
ต้าไม่ว้าบนเลยอะเต้
ไอ้ตามันไอ้ตามัน offlane ไอ้พิษ เฮ้ยมันเขียน
ฟ้าจะไม่ส่งมาให้รำพันในใจ
เฮียโดนผิดตัวพิษ แต่ได้ได้คือได้
เต้ทีเดียว
ตาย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  เอื้อ
มาดิกดติ๊ก
ยิงมันพิษ ยิงมัน sniper มา
กดติ๊ก เฮ้ยโอ้โห
โอ้โห
โอ้โหมิดไม่บอก
sniper หายโอ้โห
โอ้ยยังไงไม่ได้พอ
ตายไส้ควาย เฮ้ยไม่ตาย โอ้โหเลือดเหลือยี่แปดพี่มาเอาแทงโก้พิษ
แล้วมึงแล้วมึงอยู่ไหนแล้วมึงอยู่ไหนอะ
กู
เอาเฮีย
อยู่ในใจเป็นหมื่นล้านคำ
แดกไปก่อนไอ้รีบๆเอาล่างอันนี้สัตว์
หยุดแม่เป็นไอ้เหี้ยโทเทมเนี่ยไอ้เหี้ยดันได้มากมั้ง
แล้ว offlane แล้ว offlane มึงอะ
เฮียอะไรมันเดินม้วนๆอยู่นี้เนี่ย
offlane มึงไปกลางไหมอะ
ก็แม่งบอกให้กูมากัน
เหี้ยก็
มาอีกแล้วพี่มันจะไปเหยียบ
ขอว่าบนหน่อยครับ
เอาพัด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 ดูบน
เหยียบสองเอาไปหกพอดี เอาระเบิด
เอ้า โอ้ยสัตว์ดูบนไอ้เหี้ยว้าไปโดนเหี้ยที่ตีเป็นขี้
มีเอินกูมีเอินกดฮะ ตายตายตาย
ต้าสกิลหลังนี้สกิลหลังนี้
เฮ้ยตาสวย อือกดไหลตากดไหลอย่าให้ตาตายจิ้ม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 ให้ตู้ จิ้ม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 เฮ้ยทีเดียวทีเดียวพิษทีเดียว โซลคิว ไอ้ตาตีสวยวิ่ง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 
ครับ
อุ้ยโคตรสลัม
โอ้
แบกซ่า
เหี้ยโลกสนั่นเลยสัส
โอ้ยนภัสปิดทางกู ไอ้เหี้ยโดนปิดทางไอ้ซัด กูอยู่ไหนเนี่ย ตัวกูมาเดินไปเดินมาเนี่ย
แรมเพจไหม
เฮ้ย เรียบร้อยโดนดับฟัน
แม่งอาพีสัตว์
เอา เฮ้อ ไอ้โคสลัมโอ้ยเฮียสไนเปอร์เกือบตายสัส ตาติตาติ
โอ้ยชิกดอะไรไม่ทัน
อ๋อไม่มีด้วยว่ะไม่มีไม่มี เฮ้ยโอ้ยสวยนภัสตันสวย ว้า แบก อืมโดนเป็นเมลตายสัส
เฮ้ยมันจะซันเดอร์
สไนเปอร์สไนเปอร์เอออันตาคิวลำเพชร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 
จะได้หรือเปล่า
เออ
เอออะไรที่วีเวอร์นี่คือเป็น carry อีกตัว
ใช่ สามจุดห้าสองคนไอ
หรือว่า
ไอนภัสนภัสเอานภัสเอาคีป
อย่า โอ้ย
พีท
ไม่เอามาทำไมมันไอ้เหี้ยโนชา มาดิมาดิ
ช่วยไม่ได้เลยว่ะ
พี่จูนเตอร์พี่จูนอ่า
เว้ยเสียเวลาฟาร์มว่ะแม่งเหี้ยเสียเวลาฟาร์มไอ้สัส
นภัสที่ด้วยนภัสที่ด้วย
จิบจิบหายแล้ว
พัด อุ้ยแบกไปอยู่ นี่ไงไหลสัตว์ตายไปก่อน
มือจีปั๊มไปมือจีปั๊มเดี๋ยวกูช่วย
เอาอีกแล้วมึงจะช่วยอะไรกูได้ต้ากูถามกูหน่อยดิ
อยู่ข้างๆอยู่ข้างๆเธอ
ต้ามี
เมียกันนี้เมียกันนี้เมียกันนี้
ตามีอากานิมไงตามีอากานิมในกวนตีให้
ยาอ่อนไอ้เหี้ย มาแล้วตามมา
เฮ้ยสวยแบกเห็นปะ
อุ้ย แบก
ไอ้ต้ามันรออยู
มาดิ
่
เฮ้ยไม่ไม่ถึงอ่ะมันมันมันไม่ถึงอ่ะต้า
เอ้า
ให้กูโดนให้กูโดนให้กูโดน
ที่มันโดนยิงอยู่
ตีป้อม
โอ้ยสัตว์เดินมาตรงนี้ทำไมเนี่ยฮัลโหล
พีท ยิบหาย
โอ้โหโอ้โหโอ้โหมันมีเคบีนะครับ แตกมาก เฮ้ยมาซันเดอร์กู
ปิดใบใบใบสวย จบไหมจบไหม
จบละ
จบ
โอ้ยโคตรง่ายเลย
ไอโคสลัม
อุ้ยเฮ้ยทิ้งไปดิ
โชว์โชว์ก่อนโชว์ก่อน
เยี่ยแม่งคูดาวเป็นแบบอันติกูเลยเยี่ยสี่สิบวิ
อ้าวไม่เล่นแล้ววะ
เอาตัวกูหายไปไหนวะ
เนี่ยอยู่ไหนอะ
โอเค
แครี่ดิฟ